มานะครับเนี่ย มากินข้าวแลงนำกันครับ มื้อนี้เมี่ยงตะไคร้นะครับเนี่ย เสนอเมี่ยงตะไคร้เนาะ กินกับผักเนาะ ชะอมด้วยนะ อันนี้ถั่วฝักยาวเนาะ อันนี้ยอดบวบหอมนะครับ แล้วก็มะเขือ แล้วก็เอาดอกข่ามาเนาะ แล้วก็บวบด้วยครับเนี่ย บวบอ่อนๆ เลยนะครับเนี่ย มาครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยนะครับเนี่ย บอกเลย เมนูนี้ผู้ใดเคยกินนะครับนะ ผมบอก มันก็อร่อยนะครับนะ กินเมี่ยงตะไคร้กับผักอย่างเดียวเลยนะครับมื้อนี้ ตอนเน้นผักเลยครับนะ เมี่ยงตะไคร้มันต้องกินผักหลายๆ เนาะ ผมบอกเลย แม่ผมทำให้กินด้วยครับนะ มาเลยครับนะ ผมบอกเลย ถือว่าเด็ดเลยครับนะ ผู้ใดเคยกินนะครับนะ มะเขือกับที่สวนเลยครับนะ ผักนี้ที่สวนเราเบิดเด้อ แต่เมนูนี้ผมบอกเลย ถ้ากินหลายๆ คนเนาะ อร่อยเด้อครับนะ อันนี้พ่อแม่กินข้าวก่อนแล้วเนาะ แม่อายกล้องเลยครับนะ แม่บ่อยากให้ถ่ายเนาะ <laughs> ก็เลยต้องมากินคนเดียวเนาะ เห็นสีจี๊ดๆ นี่ใส่พริกขี้หนูเนาะ มันเผ็ดเนาะ นี่ต้องผัดน้ำมันเนาะ ผัดน้ำมันก็อร่อยนะครับเนี่ย ยอดบวบหอมนะครับ เมนูเพื่อสุขภาพด้วยมันเนี่ย บ่กินอย่างอื่นเนาะ ข้าวติดมือเนาะ มื้อนี้ได้กินข้าวเหนียวเลยเด้อครับนะ หลังจากเมื่อวานนี้หมดเนาะ ไปสีมาแล้วเนาะ ผู้ใดเคยกินเมี่ยงตะไคร้ก็บอกกันมาได้เด้อครับนะ ผมก็ชอบกินเนาะ แต่นานๆ ก็กินครั้งหนึ่งเนาะ บ่ได้กินบ่อยเท่าไหร่เนาะ ในช่วงนี้บ่ได้กินแล้วเนาะ หอมดีนะ ตะไคร้อะ เอาไปคั่วเนาะ คั่วพริก คั่วกระเทียมใส่เนาะ แล้วเอามาตำเนาะ ฝนตกรินๆ อยู่ด้วยครับนะ ฝนจะตกเนาะ ลมแรงเนาะ เผ็ดเลยครับนะ ใส่พริกหลายไปหน่อยเนาะ เป็นพริกขี้หนูเลยเนาะ บ่แม่นพริกจินดาเนาะ พริกจินดามันบ่สุกเด้อ อันนี้บวบหอมนะครับนะ ดูยอดบวบหอมนะครับนะ ที่สวนเนื้องามหลายเนาะ ช่วงนี้ฝนตกดีเนาะ ตกเกือบทุกมื้อครับฝนนะ โอ้ย ว่าจะไปพรวนไร่มันยังบ่ได้พรวนเลยครับนะ ยังบ่ได้ปลูกข้าวโพดเลยเนาะ อีกแปลงหนึ่งอะ แถวบ้านผมทำกินเนาะ บ่รู้ว่าบ้านคนอื่นเคยกินหรือเปล่าเนาะ เมี่ยงตะไคร้เนี่ย พ่อแม่พากินเนาะ ทีแรกก็บ่ค่อยกินเนาะ ลองกินดูแล้วมันโอเคอยู่เนาะ แต่ต้องกินกับผักหลายๆ เลยครับ มันเข้ากันดีเนาะ เข้าท่าดีครับ นานๆ ได้กินเนาะ ผักหลายครับนะ มันต้องกินกันหลายๆ คนเนาะ มันถึงอีแซ่บเนาะ กินคนเดียวแล้วมันบ่ม่วนเนาะครับ เผ็ดหลายๆ เนาะ ปกติกินกับแม่นี่เบิดแล้วนะผักอะ อันนี้กินคนเดียวเนาะ แม่จัดผักไว้ซะเยอะเลย เขือก็หวานๆ เนาะ มะเขืออ่อนนะครับเนี่ย บ่ได้ตำแจ่วนะมื้อนี้ พริกใหญ่บ่ทันเนาะ มีแต่พริกขี้หนูเนาะ จ้ำบ่ได้เนาะ เผ็ดหลายเนาะ ขออภัยเนาะ ลูกชายผมเห่าแล้วเนาะ วันนี้ผมเสนอเมนูผักล้วนๆ เลยนะครับเนี่ย บ่ได้กินนานเนาะ แต่ผมบอกเลย แซ่บอีหลีเนาะ คำสุดท้ายด้วยครับนะ จัดไปเลยครับ กดจ้ำจักหน่อยเลยครับ บ่ได้กินนานเนาะ แซ่บคือเก่าครับเนี่ย วันนี้ก็ไปแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวอีกินอีหยังให้เบิ่ง คอยติดตามครับผม สวัสดีครับผม